วันนี้นะครับผม Absolute Used Car นะครับ อยากจะนำเสนอแคมเปญใหม่นะฮะสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ผ่านพ้นช่วงโควิดมานะครับ อาจจะมีการเสียประวัติเครดิตนะฮะอาจจะมีล่าช้า หรือว่าอาจจะมีติดบูโรนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ หลาย ๆ ที่หลาย ๆ ทางนะครับ กิจการปิดตัวไปหรือว่าออกจากงานนะฮะไม่มีงานทำก็อาจจะขาดรายได้นะครับผม ก็ทำให้เสียเครดิตนะครับ แต่มาวันนี้นะครับ ลูกค้าหากท่านไหนสนใจอยู่นะฮะและมีงานทำแล้วนะครับ มีรายได้ประจำนะฮะมาออกรถกับเรานะครับ วันนี้นะครับ เราจะเสนอแคมเปญนะครับ ติดบูโรก็ออกรถได้ ถ้าพร้อมแล้วมาดูรายละเอียดกันครับผมสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตบูโรอาจจะมีติดบูโรล่าช้าต่างๆนะครับผมวันนี้ Absolute ปลดล็อกแคมเปญให้นะครับ ติดบูโรออกรถได้ครับผมอ่าวันนี้แคมเปญใหม่นะครับ ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับที่มีประวัติที่เคยเสียไปแล้วนะครับ แต่อยากจะออกรถเพราะว่ามีรายได้ประจำแล้วตอนนี้นะฮะมีกำลังในการส่งรถนะฮะก็มาออกรถกับเรานะครับ ดอกเบี้ยก็ไม่ต่างกับจากธนาคารนะครับเซ็นคนเดียวไม่ค้ำนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือไปเช็คเครดิตบูโรให้ด้วยอ่าต้องเช็คเครดิตบูโรอ่าจากแบงก์ชาติต่างๆนะครับ มีเซ็นสัญญาเหมือนกับสัญญากับไฟแนนซ์ธนาคารเหมือนเป๊ะเลยฮะ ดอกเบี้ยก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะ เจ็ดจุดแปดเก้า นะครับ บางธนาคารยัง แปด บาทขึ้นไปเลยฮะ ครับผมท่านไหนสนใจนะฮะมาออกรถกับเรานะครับผม เรายินดีที่จะมอบแคมเปญนี้ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็ขอเป็นลูกค้า รอบๆตัวเมืองเชียงใหม่ก่อนนะฮะอำเภอเมืองแม่ริมแม่แตงนะฮะ สันทรายดอยสะเก็ด สารภีอ่าจอมทองนะฮะ ก็รอบๆนี้ก่อนนะฮะ เพื่อที่จะเป็นนำร่องนะครับสำหรับแคมเปญนี้นะครับ ออกรถนะฮะง่ายเลยฮะไม่พร้อมลูกค้าไม่สะดวกมาเซ็นสัญญา เราจะไปบริการให้ถึงที่บ้านนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ทักแชท inbox มาได้เลยนะครับ ทุกวันเวลานะฮะทางเราจะคอยบริการให้ลูกค้าทุกท่านนะครับผม ติดบูโรก็ออกรถได้